วันนี้ผมจะพามากินขนมเส้นน้ำย้อยสูตรเมืองแพร่ที่บ้านแม่ลาน ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ฮ้านนี้ชื่อว่าสุรีย์น้ำย้อย มาแอ่วเมืองแพร่ก็ต้องลองมาจิมขนมเส้นน้ำย้อย เพราะน้ำย้อยเป็นสูตรของเมืองแพร่โดยเฉพาะ และที่สำคัญฮ้านนี้เปิ้นจะบีบขนมเส้นคนเดียวเลย แบบว่าได้กินขนมเส้นแบบสดๆ ฮ้านนี้จะบ่ไกลจากวัดแม่ลานเหนือที่มีระฆังระเบิด เพราะเป็นหมู่บ้านเดียวกัน มาแอ่ววัดแม่ลานเหนือก็สดมากินขนมเส้นน้ำย้อยสูตรเมืองแพร่กัน ปะโตยผมมา มาแล้วครับ อันนี้คือร้าน ตะกี้เข้ามานั่งปุ๊บปุ๊บดูบรรยากาศร้านก่อนนะครับ ร้านสุรีย์น้ำย้อย แนะนำโดย อ่า คนบ้านๆนี่แม่อย่างเอาเปิ้นแนะนำ
ก็ที่แม่เนี่ย
อ๋อแฟนพ่อสมาน
แฟนก็ ประมาณ
เปิ้นแนะนำว่าร้านสุรีย์น้ำย้อย บรรยากาศตอนนี้ มาพอเมนูก่อน เมนูแรก นี่ อันนี้คือ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวสูตรแป้
แล้วก็น้ำใส
น้ำ น้ำใสก็สูตรแป้
ค่ะ
ร้านนี้
อันนั้นคือน้ำย้อย
น้ำย้อยของแป้
เส้น เส้นนี่เป็นเส้นสดที่เป็นแต่งเอง
เส้นสดแป้งเอง แล้วก็มีผัก มีถั่วอี
ค่ะ
อืม มี
แคบหมู
มีแคบหมู แคบหมูเมืองแป้ เดี๋ยวเราต้องดูว่าเป็นจะไรพ่อง
ต้องลองชิมดูก่อนนะเจ้า
ต้องจิ้มดูก่อน อันนี้สั่งมาถึงหมดเลยถึงสามอย่างเลย อืม ท่าทางจะล้ำน่าดูครับเจ้าหมดเจ้าจุง
อืม อย่างนั้นเปิ้นก็จะกินน้ำย้อยเปิ้นก็จะส่วนมากเปิ้นก็จะกินกับน้ำใส
นะ น้ำย่อยนะ
เจ้าอันนี้
เปิ้นให้มาอยู่หก เปิ้นฮ้องว่าพกจับเนี่ย
อ่ะอันนี้แล้วแต่เราสั่งเพราะมันจะมีเมนูอยู่อันนี้
อ๋อ
เจ้า
เมนูของเปิ้นนี่ก็บอกว่าราคาอี ที่จริงมันมี อ๋อ บอกว่าเมนู
อืม
ขนมจีนหนึ่งโลสามสิบ โลสามสิบ ขนมจีนเกิงโลสิบห้า น้ำเงี้ยวสิบห้า น้ำใสสิบห้า ผักบุ้งห้า แคบหมูสิบ รสดีห้า ถั่วห้า แคบไก่ห้า มีตำ ตำไทยด้วยเนอะ ตำไทยสามสิบ ตำปูไทยสามสิบ ปูปลาร้าสามสิบ ตำโคราช ตำลาว ตำแตง ตำแตงปลาย่าง ตำถั่ว ตำซั่ว ตำแคบหมู ตำผลไม้ ตำข้าวโพด ตำหอยดอง <laughs> มีหมดราคาก็ตามที่เห็นตามนี้เลย อ่า เดี๋ยวจะ
ชิม
ลองเวลาจะลองจิ้มพอ อ่า นะครับ ได้เวลาจดแล้วครับ คนมักขนมเส้น
นี่จะเป็น
น้องเหมยมักขนมเส้น
ของ <laughs> ของ ที่ขาดไปได้มะนาว
อืม เปิ้น เปิ้นอี้เขาก็ต้องเอามาตักใส่คนเดียว ขออนุญาตใช้มือเลยเจ้าหมู อ๋อ นี่ ใส่สามจิ้มก่อน จิ้มอย่างนี้ก่อนดิ จิ้มอย่างนี้ก่อน เอาเป็นว่า มานี่ตรงน้ำย่อยก่อนเนาะ อยากจิ้มน้ำย่อยกัน อืม ขนมเส้นน้ำย้อยก่อนนี่คือน้ำย้อย และนี่คือตำ
ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าปลาห้า ปลาห้า ปลาห้า แป้นี่เป็นห้องปลาอย่างนี้
ห้าเจ้า
ปลาห้าเนาะ
เจ้า
อ๋อ ขอบคุณครับ แป้นี่เป็นห้องว่าปลาห้ากันเนาะ
เจ้า
สำเนียงห้าหรือว่าห้า
ห้าก็ได้
ห้าเนาะ
เจ้าก็ได้ว่าป่าห้าเจ้า
ปลาห้าอ๋อเหมือนเหมือนผมอู้เนี่ยปลาห้าเนี่ยเนาะ
เจ้าเจ้า
สำเนียงเดียวกับผมเลย <laughs> ผมอยู่เจียงใหม่ครับสันแปงบ้านประไพ
ไอ้อยู่บ้านอย่างเจ้า อ๋อสันกำแพง
ครับ
อ๋อคนสันกำแพงอู้เอี้ยเจ้า
ครับอู้อี้เหมือนกัน เป็นบางหมู่บ้านเหมือนกัน อ๋ออำเภออย่างครับ อ๋อสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าท่านรองน้องกับคนสันกำแพงกับอู้เอี้ยเจ้า
อ๋อแม่นแม่นแม่น
เจ้า
ไปครูโรงเรียนไหนครับ
น้องอยู่ศึกษาสงเคราะห์เจ้า
ศึกษาสงเคราะห์อ๋อ
ข้างของยาแมงกับปางแง่
ปางแง่นะครับอ๋อเป็นโอ้ยตอนนี้มาอยู่บ้าน
เจ้าเดี๋ยวจะย้ายมาวันที่หนึ่งนี้แล้วค่ะคำสั่งย้ายจะมา
โอ้
ลองแล้วค่ะ
เส้นใหญ่เนาะ <laughs> เอ๊ะจะมีเส้นของนักเกแบบนี้ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เจ้า
ผมก็ว่าผมอู้สำเนียงนี่ห้านี่เป็นก็ห้าเหมือนกัน
เจ้าแต่ถ้าแม่ริมเปิดอุ้มย่างเนาะฮะ
ครับ ครับ อ่าเปิดอู้หา
แม่ริมนี่อุ้มย่าง
ครับ ขอบคุณครับ
เจ้า
อืมอันนี้มีถุงขายตัว
เจ้าเป็นแบบถุง
อันนี้แบบถุง
ถุงละสามสิบอันนี้
ถุงละสามสิบอันนี้เป็นติดป้ายเลยว่าน้ำพริกสุรีน้ำย้อย มีเบอร์โทรศัพท์ตัว ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าสองสามเจ็ดหนึ่งศูนย์
น่าจะสั่งได้อยู่
อืม
นี่นี่ผสมเลย
นี่ นี่นี่นี่เป็นได้พ่องเป็นได้พ่อง
น่าจะอ่าก็จะ มันอันเจ้าถิ่นเปิ้นกินอย่างใดบ่รู้นะเจ้าแต่ว่าน้องหมวยจะเอาผสมอย่างเงี้ยเจ้า
<laughs> เจ้าถิ่นเป็นผสมอะไรกับหูบอ
ก็จะใส่ เออก็แต่ เออก็มีผักมีเอาตักน้ำใสเข้าใส่เอาน้ำย้อยเข้าใส่นะเจ้า
อืม
เจ้าสูตรน้องหมวยก็ใส่มะนาวหน่อย ดูน่ากินก็เจ้า อ่ากินได้แล้วเจ้าเจ้า
ถ้าจะน่ากินอยู่
น่ากินเส้นนี้เป็นเส้นสดที่เปิ้นทำใหม่ๆอ่าเดี๋ยวใส่เข้าไป
เดี๋ยวกะ เดี๋ยวก่อนติดไมค์ก่อนเดี๋ยวผมได้ยินเสียงหวานๆอ่ะอันนี้เส้นพิเศษเนี่ยอันนี้เส้นเปิ่นทำเอง
เจ้าเส้นขนมเส้นนี่นะเจ้าเปิ้นจะทำสดสดใหม่ๆเลยเจ้าเปิ้นฮ้องเส้นสดนะเจ้า
อืม เส้นสด
เจ้าสำหรับขนมเส้นน้ำย้อยเจ้าถิ่นเปิ้นกินอย่างใดบ่ฮู้นะเจ้าแต่ว่าน้องหมวยก็เอาน้ำใสเข้าใส่เอาน้ำย้อยเข้าใส่นะเจ้าเอาผักเข้าใส่ซุนๆๆๆกัน
อ๋อครับ
อีนะเจ้า
เดี๋ยวต้องถามเจ้าถิ่นก่อน
<laughs>
อาจารย์ครับ เวลาเปิ้นกินน้ำย่อยเปิ้นกินอย่างไรคนแป้
ต้องใส่น้ำน้ำพริกเปิ่นเจ้า
เดี๋ยวก่อน อ๋อต้องถามถูเจ้าถิ่นขออนุญาต
แต่น้องกินน้องกินถูกก่อ
อ๋อใส่อีถูกกันเนาะ
ใส่น้ำพริกเปิ่นแล้วก็ใส่รสดี
ครับ
อ๋อต้องใส่รสดีตัวอี
แล้วก็เอา ใส่น้ำปลาตัวเจ้า
น้ำปลาเอาน้ำ
อ๋อ
เอาน้ำปลาเอาน้ำ
เหยาะหน่อยนึง
น้ำ
เยอะหน่อยหนึ่ง
เอาน้ำอย่างอื่นได้
อ๋อ ต้องใส่น้ำปลา
น้ำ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 นี่
ยอดได้ก่อนอ๋อน้ำมีอ๋อน้ำธรรมดา
น้ำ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 ใส
เยอะๆหน่อย
ถ้าขนมเส้นน่ะห้ามตัดขนมจีน ถ้าตัดขนมจีนแล้วจะบอลำต้องสาวขึ้น
เจ้า
สาวขึ้นให้มันเป็นเส้นของมันเลย ถ้าตัดกินจะบอลำ
อ๋อ อ๋อต้องสาเป็นเส้น
เจ้าสาวขึ้น
อ่
เลย
นี่เลยเจ้า
า
อ๋อนี่
แต่ก่อนนี่เปิ่นจะใจมือเอาเจ้า
อ่าใจมือ
ครับ
ใจมือช่วย
ช่วย
ครับต้องซ้อย
กินก็ต่ำส้มเจ้า
ถ้าถ้ากินขนมเส้นน้ำย่อย
ครับ
น้ำพริกนี่
ถ้าตัดแต่บ่บ่ใจอ่ะ
น้ำพริกนี่ใส่สัก
ต้องอีเลยเนาะแม่เนาะ
อ่า
สาวขึ้นอีเลยเนาะ
ใส่เยอะๆหน่อยครับ
ใส่นั่งๆเนาะ
ครับ
อ๋อครับ
มันมันจะได้รสชาติ
แล้วเอาเอาน้ำเงี้ยวมาผสมนี่บัดได้ปะเปิ้งไงกะ
ก็
ปึ้งอยู่เจ้าปึ้ง
แก้มาเป็นเป็นน้ำซุปครับเป็นน้ำซุป
กะแล้วแต่ลูกค้า
น้ำซุปเนาะ
ครับอย่าไข่
เดี๋ยวจะลองไป
ถ้าจะใส่เยอะก็ได้
ตามสูตรนี่พอก่อนขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่ไอ้นะครับ
ครับครับครับ ครับ
แต่จริงๆถ้ากินนะ
ขอบคุณครับ
เอาผักใส่แล้วก็ขนมเส้นน้ำพริกสาวกินนะน้ำย่อยนั่นน่ะ
แม่แม่แม่
ครับ เวลากินต้อง
เนี่ยเอาน้ำพริกใส่นะ
ครับ
แล้วก็สาวเลย
สาวเลยจดเลย
เออก็เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เฮิมเป็นเส้นอี้นะ
อ๋อเส้นอีเลยเนาะ
เออเราพักใส่
ครับ
เนี่ยผักก็สุดสดตามสูตรไป
อ๋อ
ถ้าเขาจะใส่ก็ใส่ได้อย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเส้นล้ำเอาผักใส่ค่ะ
ครับอ๋อขอ ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> ต้องถามคนแปลกันเนาะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ต้องลอง
อันตี้น้องหมวย
กินเวทีเปิ่นอ่า
น้องหมวยใส่กระไทยจะถูกละ
ถูกละแต่เปิ่นฮื้อสาวเป็นเส้นเอาอีเนาะ
<laughs> สาวขึ้นอย่างอี้เจ้าสาวขึ้นมาบ่ฮื้อเอาจ้อนตัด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 
อ่าอ่า มามาชิมสูตรแป้นี่สูตรแป้ต้องจิ้มแบบนี้อืม
มีแต่อำเภอลองเนี่ยเจ้า
อ๋อยาวๆอีเลยบอ <laughs> มันยาว
อำเภอลองเจ้าเมืองแปลกกับนี้
ขอขออนุญาตกินแบบบะบะอายแล้วเนอะ <laughs> เอาละครับขอจบแบบนี้เลยอื
อืม
ม
สองปันต้องเอาผักใส่อะหน่อยจ้ะ
อืมมันต้องกินอย่างอีกถ้ามากินพอแล้วกินแบบบ่ต้องตัดเส้นอ่ะกินมันเออหมวยตัดไปแล้วอ่ะ
อืมอันนี้ไม่ได้ตัดค่ะ
ได้ตัดไหมอ่ะต้องสาวอ่ะสาวยังเปิ้นว่านั่น
เพราะว่า อืม
นั่นอ่าเอา <laughs> นะเอาแบบกินแบบแป้เอามาเมืองแป้เอาต้องกินแบบแป้อืม
อันนี้ โอ้ น้ำพริกเปิ้นเหลือหลายเจ้า
เด็ดก่อน
เด็ดขนาดเจ้าพอดีว่าอันนี้น้องหมวยเอาน้ำ
อืม
น้ำใสใส่มันก็เลยจะลื่นๆแล้วนะเจ้า มันเหนียวเหมือนไอ้ songpan แล้วนะเจ้า
ครับอันนี้เป็นสูตร
เจ้า อันนี้ก็จะเหมือนเจ้า
ผสม ระหว่างแป้กับบ่อสร้าง
ค่ะ <laughs>
อ้าว
ก็จะใส่ผักนะเจ้า ใส่ผัก ใส่เลือด ใส่น้ำใสเนาะ
อืม
รสชาติ อืม
อืมนั่นได้ห้องเด็ดเลยบอกอ่ะตำส้มเหรออืม
เด็ดเลยเจ้า ต้องมาลองนะเจ้า เออ ลืมไปว่าเราสั่งตำส้ม
อ่าตำส้ม
เจ้า
ตำ
อันนี้เป็นตำปลาห้านะเจ้า
ป่าห้า อันนี้ใส่ป่าห้าเอา
อันนี้ปูปลาร้าเนาะ
เออ
ปู
อืมถ้าเชียงใหม่ป่าห้า
ปูห้า
แต่ถ้าเป็นแปะไปอยู่กับป่าห้า
อ่า ต้องจิ้มอันนี้ตัวมันก็เจ้า
อ่า ครับดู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 
นะคะ อันนี้แบบมาตาใดนะเจ้าตำส้ม
คนมักคนมักอยู่นี่จุ่มไม้หน่อยจมูก
<laughs> อืม ตำส้มเปิ้นก็ลำนะเจ้า
ลำก่อน
รสชาติถึงใจเจ้า
อืม เด็ดขนาด
ลำเด็ดขนาดเจ้า
ห้านี่สุริ
ต้องมาลองเจ้า
สุรีน้ำย่อย
ร้านนี้ เอ่อ แฟนป้าสมานเปิ้นบอกว่าเป็นต้นตำรับนะเจ้าต้องมาลองนะคะ
ครับ
ถ้ามาที่นี่ก็ลองมาลองดูนะเจ้า
ครับอันนี้จะสั่งพริกบ้านหนึ่งเหรอ
เจ้า อันนี้น้องหมวยจะเอาไปฝากเจ้าหมู
อืมโอเคโอเคน้ำเงี้ยวไว้หั่นก่อน
ทำงี้ไว้ก่อน
ชิมสูตร
ค่ะเราต้องมาจิ้มต้นตำรับเปิ้นก่อนนะเจ้า
สูตรเมืองแป้ก่อน อืม อ่าบะอูนักขออนุญาตจดกันนะครับจมูก
เพราะว่าน้ำ น้ำลายย้อยแล้วเจ้า <chuckles> อืม
ครับ อืมอืมนี่แหละครับมาถึงถิ่นต้องกินน้ำย่อยอ่ะเด็ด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 
โอ้
มาลองบ่ฮู้ต้องลอง
พอลองเลย
อืมโหแบบเต็มเต็มเลยแบบน้ำย่อยนี่คือน้ำย่อยเต็มเต็มเลยอ่ะอืม
เอาเอาน้ำใสใส่หน่อย
อ่ะเอาน้ำใส่ผสมไปหน่อยเพื่อจะให้มัน
มันจะได้คล่องคอ
เออ อันนี้ผมได้ชิมแล้วแต่นี้จะไปปรับผสมน้ำใสสูตรแป้
เจ้าแล้วก็เอาใส่ผัก
ผสมกับน้ำย่อย ใส่ผัก
ผักบุ้งนะเจ้า ที่นี่มีผักบุ้ง
อืม
มีบะทั่ว
บะโท บะโท
บะโท แล้วเปิ้นบอกว่าต้องใส่น้ำปลาให้หน่อยเจ้า
ใส่น้ำปลาหน่อย
อืม
มีรสดีป่ะเนาะ
เจ้า
ต้องใส่ตัวอ่ะ
เออ เราบ่ได้สั่งเจ้า
อ๋อไม่ได้สั่งมาก่อน
อันนี้มัน
เฮาบ่ฮู้สูตรก่อนก่อน แต่เฮาจะมองเอ๊ะ
พอละแต่อี้ก็ลำแล้วเจ้า
อืมอืม โอเค
อ่ะ อ่ะ songpan สาวได้ค่ะ
ครับขออนุญาตจดก่อนนะครับเจ้าหมู หลังจากชิมสูตรน้ำย่อยเป็นตีเรียบร้อย ตอนนี้จะชิมน้ำเงี้ยว อ่า ตักให้กำ
ได้เลยเจ้า
อืม
อันนี้เป็นน้ำ น้ำเงี้ยวเมือง เมืองลองนะเจ้า
เมืองรอง เมืองรอง เมืองแม่โอ้โห
เจ้า
เลือดเปิ้นก้อนบันเล็กบันเล่น
นี่นะคะ
อืม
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 อ้อ เปิ้นใส่ดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว มีดอกงิ้วด้วย
เจ้า มีดอกงิ้วตัวเอง
โอ้ อันนี้มีดอกงิ้ว
อืม อืม
อันนี้ดอกงิ้ว
อืม
อ๋อ
อืม เจ้า
ครับ
อืม สูตรให้ก่อนนะเจ้า
อ่ะ เอาละครับ ได้เวลากินละ
อืม
อันนี้น้ำเงี้ยว
อ่ะ อันนี้น้ำเงี้ยว
ครับ
เจ้า
อืม
<laughs>
จิ้มเขาก่อน กินเขาก่อน อืม ลำลำครับ
น้ำเงี้ยวก็เด็ดมันก็เจ้า
น้ำเงี้ยวก็เด็ด มันต้องลองทุกอย่าง อืม เอาละครับ จดก่อนเนอะ เรียบร้อยแล้ว กวยเปิงอ่ะ เพราะว่าเปิงใจเครื่อง <laughs>
ถ้าใจมือเราบอกไหวแล้ว
ถ้าใจมือบัตรตันแล้วเนาะ
จ้า
อันนี้บีบคนเดียวเลย
จ้า
ทุกวันเลย มีหน้าที่บีบโดยตรง
จ้า
อ๋อ เพราะว่าร้านนี้เปิ่นทำน้ำขนมเส้นด้วยมือด้วยตัวเก่าเปิ่นไม่ได้สั่งแต่อื่น สดๆจากนี่เลย สนี่ก็ลงแล้วก็เอาไปแช่น้ำก่อน
จ้าไปล้างน้ำ
เอาไปล้างน้ำให้มันเย็นให้มันจับตัวไอ้กะ จับสัวเสร็จนี่ ให้มันจับ อ่า นั่นเปิ้นก็จะ ล้างน้ำ กินน้ำครับ
ประมาณสองสามน้ำจ้ะ
สองสามน้ำ อ๋อ ถ้าจะให้มัน อันนี้ก็ต้องสองน้ำ สามน้ำ
ส่วนมากก็เปิดก๊อกล้างเลย
โอ้โห ไวยตันใจดีนะครับ โอ้ดีเลย
เราใส่เส้นดูดี
แป้งตัวโม่เอง
แป้งต้มเอง
ต้มเองโม่เอง
เป็นแป้งสด
ทุกขั้นตอน
ไม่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 ได้ใช้แป้งหมัก
ครับ
เอาเอาใช้ข้าวเลยนะคะเอาข้าวมานี่เลย เอาข้าวมาปั่นเองเลยนะคะ
อ๋อค่ะมาปั่นเอง
แป้งแป้งเราจะรับเข้ามาเนี่ย
อ๋อแป้งเป็นลูก
อ๋อ
เราจะต้องมาโม่ไปทำอีกหลายอย่าง
แป้งเป็นลูก แล้วขั้นตอนเราก็ต้องเอามาต้มเอามาปั่น
ครับ ครับ แต่สรุปแล้วทำคนเดียวหมดเลย
เดียวหมด
ร้านนี้สุรีน้ำย่อย <laughs> ต้องหวานน้ำย่อยเลยเนาะ
ถ้าเป็นแป้งอื่นแต่เป็นแป้งมักมันจะเกลี่ยง่าย
<laughs> ครับ โอ้ร้านนี้สดๆ ครับ
นี่ไว้สามสี่วันยังได้เลย
ครับ เอาละครับ ขอบคุณนะครับ มาพอวิธีถึงตังไหน ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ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 โชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม